ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ Bualuang Research อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันกับพี่เอกนะครับ
ครับ อ่า
ในหัวข้อ Technical Monthly นะครับผม
ครับ
ก็ผ่านมาอีกเดือนหนึ่งนะครับ เดือนที่แล้วเนี่ยก็เห็นได้เลยว่าตลาดเนี่ยนักลงทุนเนี่ยน่าจะอึดอัดกันพอสมควรนะครับ
อืม บ่นเป็นแถวเลยใช่ไหม
อ่าโอ้โห โดนกันมาเยอะเลยครับ
ใช่ครับ
<laughs> ก็ปรับตัวลงมาราวๆประมาณห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
อืม ครับ
ก็อยากจะขอมุมมองของพี่เอกหน่อยครับว่าทางฝั่งเทคนิคแล้วเนี่ย
ได้เลยครับอืม ครับ
ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ อ่า ตลาดเนี่ยจะมีแนวโน้มไปทิศทางไหนครับ จะ
อืม
เหมือนในเดือนที่แล้วไหม หรือว่า
จะลงต่อไหม
อ่า จะลงต่อไหมหรือว่า
หรือว่าจะฟื้นหรือเปล่าใช่ไหมครับอ่า
อ่าจะฟื้นดีไหมครับโอเคเพราะงั้นวันนี้เราก็เลยมาในหัวข้อมรสุมกำลังจะผ่านไปนะครับ
โอเคครับ ได้เลยครับ โอ้โห ต้องบอกว่าก็คือเราเข้าสู่ช่วงมรสุมแล้วนะ ก็คือเข้าสู่ช่วง เอ่อ หน้าฝนละนะครับ แต่ว่าตลาดจริงต้องบอกว่าในเดือนที่แล้วก่อนนะครับน้องภูมิแล้วก็ท่านผู้ชมครับ เอ่อ ตลาดดัชนีหรือ เซ็ต Index เนี่ยนะมีการปรับตัวลงมาเนี่ยประมาณเกือบๆ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
นะ เรียกว่าเดือนที่แล้วนี่เหนื่อยทีเดียวนะครับ ดัชนีเนี่ยนะครับดูจากชาร์ตได้เลยว่า เอ่อ เรียกว่าปิดค่อนข้างต่ำทีเดียวนะครับ ปิดประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ต้นๆนะครับ คราวนี้เราคงคิดผมคิดว่าคงจะมองต่อไปข้างหน้าละนะว่าเดือนถัดไปเนี่ยเดือนพฤษภาคมเนี่ย เอ๊ะมันจะลงต่อหรือเปล่านะ หรือมันจะฟื้นตัวนะครับ ก็ไปดูกันนะครับ จากดูชาร์ตเนี่ยนะครับ น้องภูมิสังเกตไหมว่าตลาดเนี่ยลงมาที่ไอ้ตรงโซนด้านล่างเลยนะ
ครับ
เรียกว่าระดับ หนึ่งพันห้าร้อย ต้นๆเนี่ยนะครับตลาดหรือ
อืม
เซ็ต Index เนี่ยเคยลงมาทดสอบประมาณ สาม ครั้งนะครับ ที่พี่ทำชาร์ตให้ดูเนี่ยมันจะเป็นชาร์ตรูปแบบที่เป็นรายเดือน
ครับ
กราฟแท่งเทียน หนึ่ง แท่งก็คือ หนึ่ง เดือน
ครับ
นะ เดือนที่แล้วเรียกว่าโหปิดลงมาปิดต่ำเลย แต่ก็ลงมาทดสอบนะตรง
ครับ
range ตรง major support หรือว่าแนวรับนะครับ ก็บอกว่า สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเจอข่าวร้ายลงมาก็แล้วแต่เนี่ย เหมือนจะลงมาเนี่ยสู้ตรงนี้ตลอดเลย
อืม ครับอ๋อ
นะครับ ก็แปลว่าตลาดในเดือนเมษายน
ครับ
นะลงมาที่แนวรับละ หรือว่าเป็น
อืม
ขอมองว่าเป็น
ครับ
major support ละกัน
อ่า แล้วงี้น่าจะสู้เหมือนกับครั้งก่อนๆไหมครับพี่
อ่าได้ครับคำถามต่อไปคือแล้วมันจะสู้ได้เหมือนครั้งก่อนไหมก็คิดว่าตลาดนะครับในเดือนถัดไปเนี่ยเอ่อเท่าที่บอกนะครับคิดว่าในแง่ของตัวภาพเนี่ยอาจจะเริ่มเห็นนะทิศทางคืออาจจะเป็นลักษณะยืนได้ คิดว่าไม่หลุดแล้วกันนะให้น้ำหนักประมาณสัก
อืมโอเคครับ
หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับว่าน่าจะยืนตรงแนวรับตรงนี้ได้นะครับ
อ่า นักลงทุนก็น่าจะยิ้มได้บ้างนะครับ
อาจจะเป็น ใช่อาจจะเป็นรูปแบบ sideway ออกข้าง หรือว่าจะมีการฟื้นตัวนะสิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าดูจากตลาดในในเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับตลาดลงนะแต่ก็มีบางกลุ่มอุตสาหกรรมหุ้นบางตัวเนี่ยเรียกว่าสวนตลาดขึ้นไป
อืมครับ
นะครับในเดือนนี้ผมคิดว่าเราพยายามจะมาหาหุ้นแบบนี้กันนะโดยจะมีเงื่อนไขทั้งหมด สาม แบบน้องผมอยากทราบครับว่าเงื่อนไข
ครับผม
สาม แบบเนี่ยที่พี่ตั้งไว้มีอะไรบ้าง
อ่า ครับ เดี๋ยวขอเริ่มที่อันแรกก่อนเลยครับพี่
อ่าได้ครับได้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปนะครับขอมาสรุปภาพโดยรวมก่อนว่ามองตลาดแนวรับตรงไหนก่อนนะก็คือในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับภาพทั้งเดือนเลยนะครับผมคิดว่าแนวรับอยู่มาสัก
อ่า
หนึ่งพันห้าร้อย ต้นๆนี่แหละอาจจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ จุด หรือประมาณอัตราเลขกลมๆคือ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วกันนะแล้วก็โซนกรอบด้านบนเนี่ยจะมี
ครับ
สอง จุดครับจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้ ห้าหกศูนย์ แล้วก็ หนึ่งห้าแปดศูนย์ ทำไมถึงใช้แนวต้านตรงนั้นเนี่ยก็จะใช้ในส่วนตัวค่าเฉลี่ยที่เป็นรายเดือนแล้วก็ที่เป็นค่าเฉลี่ยระยะกลางนะครับมาจับกับในแง่ของตัวแนวต้านของตลาดครับ
โอเคครับ ก็ได้กันไปแล้วนะครับ ทั้งแนวรับและแนวต้านของตลาดในเดือนนี้นะครับ
อืม ครับ
ต่อไปก็มาฟังตัวถึงเทคนิคสาม
อ่าได้
อ่า tool ที่พี่เอกได้เกริ่นมาก่อนเลยดีกว่าครับ
ครับ
ไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่า
ได้ครับคราวนี้เป็นเงื่อนไขแล้ว
อ่าครับ
นะสมมติว่าถ้าตลาดมองในเดือนนี้นะครับคิดว่าน่าจะยืนได้แล้วนะตรง พันห้าร้อย นะครับเราจะเลือกหุ้นเงื่อนไขอะไรบ้างนะมาดูเงื่อนไขแรกก่อนเงื่อนไขแรกจะเป็นการสแกนแล้วก็ขอจะแบ่งภาพหุ้นเนี่ยเป็นสามแบบด้วยกัน
ครับ
นะครับ Type A นะแบบแรกเนี่ยจะเป็นหุ้นที่ลักษณะคือทะลุต้านไปแล้ว
อืม
เรียกว่าโครงสร้างแกร่งทีเดียว
อ่า สวยมาก
นะใช่ครับตลาดลงเนี่ยแต่ว่าหุ้นเนี่ยมีการ
ครับ
break high ขึ้นไปก็มีเหมือนกันนะครับ
ครับ อ่า
นะฮะ
ครับผม
อันดับสองเนี่ยจะเป็นรูปแบบที่เป็นลักษณะคือกำลังจ่อๆแนวต้านยังไม่เบรกนะกำลังขึ้นไปทดสอบนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยจะเป็นหุ้นที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เป็น
ครับ อ่า
laggard play
อ่าอากาศ
คืออาจจะอยู่ข้างล่างแหละนะกองกองอยู่ข้างล่างนะครับแต่ว่าในเดือนนี้นะขอฟันธงเลยนะเลือกประมาณสองแบบด้วยกันก็คือ
ครับ
Type A แล้วก็ Type C
อ่าครับ
ก็คือหุ้นที่มีโครงสร้างที่แกร่งคือเบรกไปแล้ว
ครับ
กับหุ้นที่กำลังอยู่ข้างล่าง
อ่า
นะคิดว่า downside ไม่เยอะมาก
แต่ว่าถ้าเกิดกลับมาได้จริงๆเนี่ยคำใหญ่เลย
ครับ อ่ามีโอกาสมีโอกาสใช่นะครับอ่ะคราวนี้มอง
อ่า
criteria แบบนี้นะครับก็ไม่พอนะคิดว่าคงจะต้องเพิ่มเติมนะครับในแง่การสแกนหุ้นนะครับอีกรูปแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นการสแกนรูปแบบตัว
ครับ
price pattern นะครับคือรูปแบบโครงสร้างนะครับรูปแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะคือเป็นการ
ครับ
break high นะถ้าเป็นการนับตัว Elliott Wave เนี่ยคิดว่ามันน่าจะกำลังขึ้นในเป็น wave ที่สามหรือว่า
อ่าครับ
Impulse Wave สามครับน้องภูมินะครับก็คือกำลัง break high ขึ้นไปเรียกว่าความมั่นใจเริ่มมาแล้วหุ้นเริ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีแล้ว
ครับ ครับ
แบบนี้ก็สกรีนนะครับเจอเหมือนกันนะก็จะมีหุ้นมีประมาณสักน่าจะสัก
อ๋อ
สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหมดนะครับมีเหมือนกัน
อืมครับ ครับ
นะแล้วก็มาเงื่อนไขสุดท้ายครับเป็นการใช้พวก indicator นะเข้ามาช่วยมันจะเป็นการใช้เส้นค่าเฉลี่ยใช้ volume นะครับเข้ามาดูนะแล้วก็จับจังหวะ timing นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสามเงื่อนไขนี้ครับเป็นวิธีการเลือกหุ้นประจำเดือนพฤษภาคมนี้ครับ
โอเคครับ ก็ในเมื่อรู้กันไปแล้วนะครับว่าตอนนี้พี่เอกใช้ Tool ไหนบ้างที่เอามาใช้คัดหุ้น
อ่าครับ
สำหรับเดือนพฤษภาคม ต่อไปเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นหุ้นกลุ่มไหนและเป็นรายตัวไหนบ้างดีกว่านะครับพี่
ได้เลยครับอ่าคราวนี้พอเราได้วิธีมาแล้วนะครับก็จะมาเลือกกลุ่มอุตสาหกรรมนะ sector ไหนบ้างวันนี้ก็เลยมีทั้งหมดสี่
ครับ
sector นะครับมาฝาก
อ่าครับ
แต่ละ sector แน่นอนครับเขาต้องมีหุ้นที่น่าจะโดดเด่นที่สุดในแต่ละ sector นะครับดู sector แรกก่อนนะก็จะเป็นหุ้นสวัสดิ์นะสวัสดิ์นี้อยู่ในกลุ่มไหนครับภูมิ
อ่าโอเค Finance แน่นอนครับผม
อ่าแน่นอนครับไฟแนนซ์นะคราวนี้สวัสดิ์นะครับต้องบอกว่าราคาหุ้นเนี่ยสองปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหราคาต้องเคยขึ้นไป high เกือบเกือบแตะร้อยเลยนะ
อืม ครับ
เก้าสิบสี่บาทสลึงนะครับเมื่อช่วงปีที่แล้ว แล้วก็เรียกว่าโหปี สอง ปีที่ผ่านมาราคาหุ้นเนี่ยลงมาตลอดเลย
เทลงมาเยอะมากครับ
เทลงมาเยอะมากนะครับ แต่พอมาปีนี้สังเกตครับว่าราคาหุ้นเริ่มฟื้นเริ่มยืนกลับ อันนี้เป็นรูปแบบรายเดือนนะเดือนที่แล้วราคาอยู่ประมาณโซน ห้าสิบ กว่าบาทครับ
อืมครับ
กำลังเริ่มฟื้นตัวถ้าลองตีเทรนลากเส้นและใช้ indicator มาจับเนี่ยนะครับผมคิดว่ากำลังขึ้นจากโซนรับ
อาครับ
นะเรียกว่าเป็นขาขึ้นเฟสแรกอีก
อา
นะบางคนบอกว่าไฟแนนซ์เนี่ยใช่ครับอาจจะขึ้นดีช่วงดอกเบี้ยใกล้ๆ
เพิ่งเฟสแรก
peak
ครับ
ดอกเบี้ยเริ่มหยุดขึ้นแล้วนะครับในอนาคตดอกเบี้ยอาจจะลง
อา
อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่มองส่วนตัวกลุ่มไฟแนนซ์ได้เหมือนกัน
อืมครับ
นะครับก็เลยก็เลยขอเลือกตัวสวัสด์นะเป็นหุ้น top pick นะครับประจำเดือนนี้ใช่ครับ
อาของเดือนนี้เลยใช่ไหมครับ
ถึงแม้ในช่วงต้นเดือนเนี่ยมันอาจจะมีการปรับลงเนื่องมาจากการเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี หรือปันผลนะครับ
อาครับ
แต่คิดว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยไม่แน่เหมือนกันนะอาจจะลุ้นสองเด้งได้
อา
ก็คือปันผลฟรีหรือเปล่า หรือว่าอาจจะได้
อืม
Capital Gain ด้วย
ครับ ครับ
นะครับแผนการเทรดครับรอบนี้ครับสวัสดิ์คิดว่าแนวรับประมาณสักโซน ห้าสิบ เป็นต้นแล้วกัน
อา ห้าสิบต้น
นะแล้วก็ลุ้นที่แนวต้านคือ หกสิบ บาทนะไปถึงราคาหกสิบสอง
โอเคครับ
บาทนะครับแล้วก็อาจจะมีจุดปิดความเสี่ยงไว้หน่อยคือราคาไม่ควรลงต่ำกว่าราคา ห้าสิบเอ็ด บาทครับ
อืม ครับ โอเค ก็รู้กันไปแล้วนะครับกับตัวแรกเลย
อืม
สวัสด์ของกลุ่ม Finance ต่อไปเราไปดู
ได้ครับ
ตัวที่สอง sector ต่อไปเลยดีกว่านะครับ
อ่าครับได้ดู sector ที่สองครับนะครับ ก็จะเป็นกลุ่ม
โอ้
media ใช่ไหมอ่า media ครับ
อ่าครับผม
media ก็จริงเลือกแผน B ไว้นะครับ
อืม
จริงสาเหตุที่เลือกแผน B นะครับนอกจากดูชาร์ตเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายเนี่ยนะครับแผน B เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่เราบอกว่าเอ๊ะอาจจะเป็นธีมเรื่องเลือกตั้งด้วย
อืมครับ
นะครับใช่ไหมครับเพราะว่าในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยครับเราก็กำลังก้าวเข้าสู่การเลือกตั้งแล้ว
ครับ
นะแล้วก็น่าจะมีหุ้นที่ได้ประโยชน์หรือว่าอิงจากการเลือกตั้งด้วย ซึ่งหนึ่งนั้นนะครับก็จะเป็นกลุ่ม media แผน B นี่แหละนะเอาเป็นว่าในแง่ของตัวชาร์ตราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลงมาประมาณสักสองเดือนนะน้องภูมินะจากชาร์ตเนี่ยนะเห็นไหมว่ามันมีการเบรกกรอบสามเหลี่ยมใหญ่
ครับ อา
ใช่ครับเขาเรียกว่ารูปแบบ bullish triangle นะลงมาเป็นการ throw back ลงมาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าใน สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยราคามันลงมาที่แนวรับแล้ว ก็เลยคาดหวังนะครับว่าราคาหุ้นในเดือนนี้น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวจากแนวรับบริเวณสักแถวๆสัก เจ็ดจุดแปด นะแล้วก็ต้านก็มองใกล้ๆ เก้า บาทครับ
อืม
อืม
ครับ
ชาร์ตสวยไหมตัวนี้
โหสวยมากครับพี่ ต้องเด้งแล้วนะ <laughs> อ่าครับผม
<laughs> โอเค ได้ครับมาดูตัวที่สามครับนะตัวที่สาม ตัวที่สามเนี่ยนะครับขอเลือกแบงค์
โห
อืม
แบงค์นี้ดีไหมครับพี่
ใช่ครับ จริงบอกต้องบอกว่า บี บี แอล เนี่ยครับก็ถ้าดูจาก relative performance นะครับเทียบแต่ต้นปีมาหรือ year to date เนี่ยนะครับเราดูแบงค์ใหญ่นะ บี บี แอลก็จะเป็นแบงค์ที่ดูแล้วเนี่ย
ครับ
performance เนี่ยคือดูดีสุดเลยนะครับแล้วก็ถ้าดูจากชาร์ตใส่
ครับ
indicator เข้าไปเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในโครงสร้างที่เป็น up trend หรือว่าขาขึ้นนะครับยังมีการปิดเหนือพวกเส้น
ครับ
อี เอ็ม เอ ในภาพระยะกลางด้วย ก็ทำให้ตัว บี แอล คิดว่าโครงสร้างดูแกร่งอยู่แล้ว แล้วก็เป็นหุ้นคือตามเงื่อนไขเลยนะว่าตลาดมองในเดือนนี้นะครับเราขอเลือกหุ้นแกร่งที่สุดในกลุ่มนะครับอันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เลือกตัวหุ้น บี บี แอล เข้ามาในเดือนนี้ครับอ่าครับแล้วก็แนวรับอ่ะแนวรับนะครับแนวรับแนวต้านสักหน่อยแนวรับอยู่ที่
ครับ อาครับ
หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบสี่นะแล้วก็ต้านมาสักหนึ่งร้อยหกสิบสองแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทครับ
โอเคครับ แล้วก็อย่าลืมที่
อ่า
stop loss ด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ จุดปิดความเสี่ยงใส่ไว้หน่อยนะเผื่อผิดทางเนี่ย
อ่าครับ ใช่จะได้ไม่เจ็บเยอะ
ราคาใช่ครับไม่ควรลงต่ำบริเวณหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทนะครับ
ครับ โอเคครับ ต่อไปไปดูตัวสุดท้ายเลยดีกว่าครับพี่ว่า
อ่าตัวสุดท้าย
สำหรับเดือนนี้ ตัวสุดท้าย
ใช่ครับ เลือกตัวโรงพยาบาลขนาดกลาง
อ่า โอเคครับ
นะคือบางกอกเชนหรือตัวหุ้น บี ซี เอส นะครับจริงก็ชั่งใจเหมือนกันนะว่าเอ๊ะโรงพยาบาลใหญ่ก็ดูชาร์ตใช้ได้นะโรงพยาบาลกลางก็ดูใช้ได้เพียงแต่ว่าโรงพยาบาลใหญ่ขึ้นไปละนะครับเงื่อนไขของตัวโรงพยาบาลรอบนี้คืออาจจะมองหาหุ้นที่เป็น
อืม ครับ อ่าขึ้นไปแรงด้วย
laggard play หรือเป็น Type C นี่แหละนะครับซึ่งตัว
ครับ
บี ซี เอส ต้องบอกว่าในเดือนที่แล้วนี่ปิดสวยนะคุณภูมิดูดิเห็นไหมชาร์ตรายเดือนเนี่ยปิดเป็นแท่งเขียวขึ้นมาใช่
อืมครับ กลับขึ้นมา อ่าเป็นแท่งเขียวขึ้นมาเลย
แล้วก็อยู่โซนกรอบล่างอีกนะครับ อันนี้ก็ทำให้ตัว บี ซี เอส นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โมเมนตัมกำลังจะมานะครับยังไปได้สวยนะ
อ่า ครับ
แนวรับมองที่ประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ครับ แล้วก็ต้านก็ใกล้ๆ ยี่สิบสาม บาทแล้วกันนะแล้วก็จุดปิดความเสี่ยงนะครับ
ครับ
ก็ราคาไม่ควรลงต่ำกว่าราคา ยี่สิบเอ็ด บาทครับ
อ่า โอเคครับ
อ่า
ก็เรียบร้อยนะครับกับ สี่ หุ้นเด่นและเด็ดเลยกัน
อืม
ประจำเดือนนี้กับพี่เองครับ แล้วก็ขอถือเป็นโฆษณาสักนิดนึง
ได้เลยครับ อืม
ที่จริงแล้วเนี่ย นอกจากทางเทคนิคเนี่ย ทั้ง สี่ ตัวที่พี่เอกแนะนำมาเนี่ยมีปัจจัยพื้นฐานที่สนับสนุนค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดนักลงทุนท่านไหนเนี่ยสนใจเนี่ยสามารถติดตามได้เลยนะครับ กับ Bualuang Research ของเรานะครับ ที่เพิ่งออกไปล่าสุดเลยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ